สวัสดีครับ ร้าน แบ่งค์ โบ๊ทครับ อู่โบ๊ทแปลงหน้าทำสีรถยนต์ วันนี้มารีวิวรถให้ดูอีกหนึ่งคันนะครับ ก็คันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือรถเสียหายมาครับ ก็ทำสี เขียวขี้ม้าครับเหลือบทองนิดหน่อย ก็ คันนี้ฝาบินมานะครับ ลูกค้าใส่เป็นฝาคาร์บอน ฝาบินกระจกแตกหลังคาบุบก็ แก้ทำใหม่ให้ก็เปลี่ยนเป็นฝางานทางร้านเป็นฝาคาร์บอนทำสีเดียวกับตัวรถ ดูงานฝากระโปรง ครับเป็นทำสีเดียวกับตัวรถก็สวยแบบ clean ๆครับ ก็คันนี้แปลงโป่งยีราฟนะครับ ที่แรกข้างหน้าเนี่ยทำจากที่อื่นมา ซึ่งใช้เป็นอะไหล่แก้มมือสองครับพวกตามเนี้ยบิดหมดเลยครับไม่เข้ารูปก็คืองานอ้ามาเลย ทางร้านก็ แก้ให้ใหม่สนิทเหมือนเดิมครับพ่นสีกันชนใหม่ทุกอย่าง เปลี่ยนกันชนใหม่เลย ก็สำหรับลูกค้าที่ถามเรื่อง การทำโป่งยีราฟนะครับ โดยใช้ประกัน ผมยังไม่ได้อธิบายเรื่องนี้ให้ฟังก็ เดี๋ยวอธิบายเลยละกัน การใช้ประกันทำโป่งยีราฟเนี่ย ก็ในกรณีทำรถไม่ช้ำนะครับ เราจะทำแก้มหน้ากับแก้มหลังถ้าเป็นโป่งเดิมนะครับ เราจะขูดขีดนะครับทำรอย แต่เราไม่สามารถทำให้มันบุบยุบเสียหายได้นะครับคงไม่มีใครเอารถตัวเองทำแบบนั้น ถ้าบุบยุบเสียหายโดยที่แบบลักษณะซ่อมไม่ได้ประกันก็จะแจ้งเปลี่ยนแต่ถ้ามันบุบเล็กน้อย ครับบุบเป็นลักยิ้มบุบไม่เยอะเคาะซ่อมได้ประกันก็จะไม่ได้แจ้งเปลี่ยนราคาอะไร และส่วนตัวกันชนหน้าครับ ในกรณีใช้ประกันเนี่ยเราจะทำช่วงนี้ ให้เกิดการฉีกแตก แล้วก็ช่วงนี้บุบเหมือนไหลชนเสาประกันก็จะแจ้งเปลี่ยนตัวกันชน ส่วนค่าสีเราก็จะได้จากตัวโป่งข้างหน้าหลังครับ ก็คือรถไม่ช้ำ ไม่ต้องทำอะไรเยอะช่วยได้ 8,000 ถึง 10,000 บาท จากที่เคยทำนะครับ โดยส่วนใหญ่ ถ้าสมมุติผมทำราคาเต็ม 35,000 นี่คือจบอะไหล่ใหม่แท้ กุล้อครบทุกอย่างนะครับ กุล้อก็คือกุพลาสติกกันโคลน ครับ เป็นของใหม่ของแท้ ฝาถังเบ้าคอถังอะไรพวกนี้ครบ อยู่ 35,000 เป็นอะไหล่ใหม่แท้หมด แก้มหน้าแก้มหลังกันชน ครับ พร้อมค่าแรงค่าเลาะค่าทำสีก็ในกรณีเป็นสีเดิมนะ จะเปลี่ยนสีก็ว่ากันอีกทีนึงครับ เนี่ยอย่างเงี้ยดูลูกค้าดูนะครับอะไหล่มือสองเนี่ย เห็นช่วงนี้ไหมครับ เนี่ย นี่ครับไม่ได้กดนะ คือมันไม่สนิท ครับ แล้วดูรอยเม็ดอาร์คเนี่ยครับ นี่ไม่มีรอยเม็ดอาร์คนะ คือโป๊เรียบหมดเลย ถ้ารถออกจากศูนย์คือต้องมีรอยเม็ดอาร์ค แล้วรอยก็ ต้องดูขนาดรอยด้วยว่ารอยใหญ่หรือรอยเล็ก บางอู่ทำก็มีรอยเล็ก ต้องวัดขนาดรอยด้วยนะ ถ้าเอาเป๊ะๆเลยอะครับ ก็ถ้าทำ35,000ใช่ไหมก็ช่วยไป10,000ก็เท่ากับลูกค้าเพิ่ม25,000แต่รถไม่ต้องช้ำนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูหรือบางคนก็ไม่อยากวุ่นวายประกันก็ทำเงินสดไปเลยก็มี ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ผมด้วยครับ อู่อยู่สามพรานพุทธมณฑลสาย7ครับ เบอร์ติดต่อ 0868922789 ครับ สนใจทำอะไรก็สอบถามมาได้ รับจบทุกอย่างเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ